นี่คือคดีสะเทือนขวัญแห่งปีของประเทศมาเลเซียนะครับของการเสียชีวิตปริศนาของน้องซาร่าคิริน่าอายุวัย 13 ปีเท่านั้นนะครับมีรายงานนะครับว่าวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยน้องซาร่าคิริน่าอายุวัย 13 ปีนะครับถูกพบหมดสติใกล้บริเวณรางน้ำของมหาวิทยาลัยรัฐซาบานะครับและในวันต่อมานะครับเธอก็ได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลควีนอลิซาเบธนะครับตำรวจก็เลยเข้าสันนิษฐานว่าเธอนะครับตกจากตึกชั้น 3 นะครับแต่ทางครอบครัวนะครับยังไม่ปักใจ 100% นะครับว่าเธอนะครับเกิดอุบัติเหตุกับเธอแต่ว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรมก็ได้แต่จุดพีคของการเสียชีวิตของน้องซาร่านะครับอยู่ตรงนี้นะครับทำไมน้องถึงไม่กรีดร้องทำไมนักเรียนคนอื่นถึงไม่เห็นและไม่เห็นสังเกตและทำไมร่างกายของเขานะครับดูเหมือนว่าการตกจากตึกชั้น 3 เนี่ยมันจะต้องได้รับการกระแทกอย่างแรงถูกไหมครับแต่ของน้องซาร่าเหมือนเป็นการเอาศพไปวางไว้เฉยๆเหมือนไม่ได้มีการตกตึกแต่อย่างใดเลยและนี่นะครับถึงเป็นจุดสังเกตของครอบครัวนะครับที่ยังไม่ปักใจเชื่อ 100% ว่าซาร่านะครับเสียชีวิตจากการ พลัดตกลงมาจากตึกชั้น 3 นะครับแต่ทางครอบครัวนะครับกำลังคิดอยู่ว่าน้องเนี่ยอาจจะถูกฆาตกรรมจากเพื่อนก็ได้ตอนนี้และในวันที่ 17 นะครับน้องก็ถูกฝังที่คัมพังคารามาอาเมซาโปซีปีตังนะครับที่ประเทศมาเลเซียและในวันที่ 1 นะครับแม่ของน้องซาร่าเนี่ยก็ขอให้ขุดศพลูกสาวของเธอขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถชันสูตรพลิกศพเพื่อหาคำตอบและความจริงได้และในวันที่ 6 สิงหาคมนะครับทนายความที่เป็นตัวแทนของแม่ของเหยื่อเรียกร้องให้ประชาชนเนี่ยงดเว้นจากการคาดเดาที่อาจจะทำให้ครอบครัวทุกข์ใจและอาจจะส่งผลให้เกิดผลทางอาญานะครับจนถึงวันนี้นะครับก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าน้องเสียชีวิตด้วยกับอะไรนะครับแต่ครอบครัวนะครับปักใจ 100% ว่าน้องเนี่ยถูกฆาตกรรมแน่นอนและตอนนี้นะครับก็มีประชาชนทั่วรัฐซาบานะครับร่วมจุดเทียนไว้อาลัยและพร้อมแฮชแท็ก justice for Sarah นะครับตอนนี้คือแบบโด่งดังมากๆนะครับที่ประเทศของเขานะครับเพราะเป็นการเสียชีวิตของน้องวัย 13 ปีเท่านั้นและทุกคนนะครับก็คือร่วมใจร่วมมือกันออกมา justice for น้องซาร่านะครับตอนนี้และคนทั้งประเทศนะครับกำลังรอความจริงนะครับว่าคดีนี้นะครับเป็นอย่างไร คดีนี้นะครับกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ยังไม่มีความจริงออกมาเลยนะครับ และสำหรับคุณนะครับคิดว่าคดีนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังนะครับ